สวัสดีค่ะ พามาเก็บพริก Ghost Pepper คือพริกผี เมื่อก่อนเนี่ยเผ็ดมากทุกวันนี้ลดอันดับมาเป็นอันดับสิบแล้วนะคะ Carolina Reaper เผ็ดกว่า Ghost Chili Ghost Pepper นี่หลายเท่า โอ้ยเหลือเยอะเลย เหลือเยอะมาก เพราะอีกสองอาทิตย์ เขาก็ต้องถอนทิ้งหมดแล้ว โอ้โห เหลือเยอะมาก แต่ไม่ชิมให้ดูนะคะ อุ้ยน่าเสียดายจังเลย ไหนลองกัดหน่อยนึงก็ได้ กัดนิดนึง บาย อืม ขอโทษ ขอโทษนะคะ ที่ได้ยินเสียงบ้วนน้ำลายมันเผ็ด โอ้ยมันเผ็ด น่าเสียดายมากเลย ทำไมปีนี้เหลือเยอะนักก็ไม่รู้ เมื่อปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วไม่เหลือเยอะแบบนี้นะคะ ปีนี้เหลือเยอะมากเลย ไม่น่าเชื่อ เป็นพริกที่เผ็ด เขาจะเอาไปทำซอสพริก ซอสเผ็ดนะคะ เอาไปทำซอสพริก เมื่อกี้ขนาดเก็บอันเหี่ยวๆนะ ยังเผ็ด เนี่ยถือว่าเหี่ยวนะยังยังเผ็ด โอ้ยน่าเสียดายจังเลย ปีที่แล้วมันไม่ได้เยอะแบบนี้ค่ะ ปีที่แล้วที่มาทำที่มาทำคลิปเก็บ Ghost Pepper ค่ะ ได้เดินหาตั้งตั้งไกลเลย อุ้ยมันไม่น่าเชื่อ แสดงว่าทั้งแถบเป็น Ghost Pepper หมดเลย โอ้น่าเสียดายมาก เขาน่าจะมีมีวันที่ที่เขาจะ ที่เขาจะทิ้งพริกนี้แล้วนะคะ เขาน่าจะมีวันวันหนึ่งขายราคาถูกกว่าปกติ เมื่อตอนเข้ามาไม่ได้ถาม ปีที่แล้วเนี่ยพาวหนึ่งประมาณสองเหรียญสองเหรียญกว่าๆแต่ไม่รู้ว่าปีนี้พาวละเท่าไหร่ ตอนเข้ามาลืมถามเห็นไหมคะมัน Ghost Pepper กับ Carolina Reaper ไม่เหมือนกัน Carolina Reaper จะมีหาง แต่ Ghost Pepper เขาจะเป็นแบบนี้ แล้วถามแล้วค่ะตอนเข้ามาบอกว่าที่ที่ที่ฟาร์มเนี้ยมี Carolina Reaper ไหมเขาบอกไม่มี ถึงได้เถียงกันกับพี่ที่เดินป่าด้วยกันนะคะพี่เขาบอกว่ามี มี เธอเธอหาไม่เจอเองเลยบอกไม่มีพี่ เดินหาแล้วไม่มีจริงๆ Carolina Reaper เพราะราคามันต่างกันค่ะ แต่แต่พริกนี้บนแผงที่ขายผักริมฟุตบาทนะเขาขายลูกหนึ่งอ่ะยี่สิบห้าเซนต์นะคะ เหรียญหนึ่งได้สี่ลูก โอ้ยเสียดายจังเลย โอ้ยน่าเสียดายมาก เขาเอาไปทำซอสพริกมันเผ็ดมากเนี่ยค่ะ เผ็ดแก้มแดงเลยแหละ โอ้ย โดนถุงมือซะแล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว โอ้ แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยมาเก็บ จำไม่ได้ว่าพาวละเท่าไหร่ ดู ดูสิ โอ้ย ดก ดกมากเลย แล้วแก่แล้วนะเนี่ยค่ะ รอลุ้น ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าที่น้องๆซื้อไปปลูกค่ะ สั่งเม็ดไปปลูกที่เมืองไทยอ่ะ ที่เขาเรียกพริกปีศาจน่ะ มันคือพริกอันนี้หรือว่าเป็น Carolina Reaper โห ดูลูกนี้ รอลุ้นน้องเขาปลูก ไม่ ไม่รอดเลยค่ะ พองอกเป็นต้นอ่อนก็ตาย โอ้ย เสียดายจังเลย จะซูมให้ดูค่ะ ที่สีแดงๆส้มๆน่ะ พริกที่เหลือทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาไปทำซอสพริก มัน มัน มันก็ยากที่จะกินได้ มันเผ็ดเหลือเกิน จะเลือกเก็บลูกใหญ่ๆ นี่ ลูกใหญ่ๆ จะ จะลองดูข้างในว่าเม็ดมีเยอะไหมก็ไม่ ไม่กล้า เพราะว่าถ้ามันโดนถุงมือแล้วมันจะแสบ โอ้โห ดูลูกนี้ นี่ เนี่ย โอ้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า ปีนี้พริกผีเขา มัน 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 มันเหลือเยอะเหลือเกิน คนไม่มาเก็บหรือยังไง ปีที่แล้วไม่ได้เหลือเยอะแบบนี้นะคะ ดูต้นนี้สิ ดูแค่ แค่ช่อเนี้ย เนี่ย แค่ช่อนี้ช่อเดียว จะเด็ดใบทิ้ง เนี่ยค่ะ ที่เป็นลวกๆเนี่ยคือบางคืนเนี่ย ความเย็นมันประมาณ สามสิบ ฟาเรนไฮต์ แต่คิดว่าตรงจุดเนี้ยมันอาจจะต่ำกว่า สามสิบ ดังนั้นเนี่ย ใบ ใบพืชใบผักค่ะ จะ จะลวก พวกมะเขือเมื่อกี้แวะไปดูแล้วค่ะ <laughs> ลวกหมดเลย นะ นี่ โอ้โห สวยจริงๆ สวยแล้วก็น่าเสียดาย ดูค่ะ มองไปพริกทั้งนั้น โอ้ย ทำไมมันน่าเสียดายแบบนี้เนี่ย แต่ไทย ไทย pepper นั้น ไม่ ไม่รู้ว่าอยู่ล็อกไหน อันนั้นไม่มีเหลือแล้วล่ะค่ะ ก็คง คงลวกหมดแล้ว อ๋อ เสียดายจริงๆ มันไม่มีใครมาเก็บ ปกตินะคะ เวลามา มาที่ฟาร์มนะคะ คนเยอะมากนะ ขนาดปีที่แล้วอะ ที่มาช่วงเดือน จำไม่ได้ค่ะ เดือนกันยา คนก็เยอะ เยอะมากเลย ดู ดูลูกนี้ <laughs> ดูลูกนี้ เนี่ยลวกแล้วเนี่ยค่ะ นิ่มเลย นิ่ม โอ้โห หลากสี สีส้ม สีเขียว เห็นแล้วเสียดายอ่ะ โอ๊ย ทำไมโรงงานทำซอสพริกไม่มาเก็บ หักตรงนี้ก่อน ดกมากเลยเขาปลูก ปีนี้ดกแล้วก็ต้นสูง ปีที่แล้วต้นไม่สูงแบบนี้ค่ะ ต้นเตี้ยๆ ยังได้ก้มเก็บเลย อันนี้ดูสิเนี่ย อยู่ อยู่เลยอกเลย สูง สูงกว่าหน้าอกค่ะ จ้ะ มองหาลูกแดงๆ ลูกแดงๆ ลูกใหญ่ๆ โห ลูกนี้ ดูลูกเนี้ย นี่ลูกนี้ก็สวย นี่ ไหนจะชิม จะลองชิมลูกนี้นะคะ นี่เอาลูกเขียวๆนะ จะชิมนิดเดียว กัดนิดเดียวนะคะ อืม กัดแค่เนี้ย เอ๊ะ ทำไมความเผ็ดยังไม่มา อืม ขอโทษนะคะ มาแล้ว หัว <laughs> เผ็ด <laughs> อืม ทำไมงามอย่างนี้ ทำไมสวยอย่างนี้ ไม่เคยเจอค่ะ ไม่เคยจริงๆ ที่เป็นครั้งแรกค่ะ ที่เจอ Ghost Chili พริกผีเยอะขนาดเนี้ย โอ้ย โอ้โห เยอะจริงๆ แล้วดูช่อแต่ละช่อ แล้วดูที่หล่นอยู่ตามพื้นอีกค่ะ แล้วดูช่อเนี้ย อืม มองเห็นแดงๆไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นั่นน่ะ Ghost Pepper ทั้งนั้น แล้วเจ้าของฟาร์มเขาไม่เสียดายหรือยังไงเนี่ย วันที่เขาถอนทิ้งเนี่ยค่ะ เก็บ เก็บ สงสารพริกด้วย ปีที่แล้วไม่ได้เหลือเยอะแบบนี้เลย โอ้โห แล้วดู ดูต้นเนี้ย มันดกทุกต้นเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นนิ่มๆ ยัง ยังไม่เป็นนิ่มๆ นี่ไม่ได้พาไปดูฝั่งนั้นนะ ฝั่งนั้นก็ไม่ใช่เล่นๆ ดูค่ะ สีส้ม สีแดง ลูกนี้เล็กไม่เก็บ จะเลือกเก็บลูกใหญ่ๆ โอ้โห ยิ่งเดินมาตรงนี้ โอ้โห เกิดมาไม่เคยพบ เกิดมาไม่เคยเห็น แล้วไม่คิดว่าจะมาพบมาเจอแบบนี้ มีน้องคนหนึ่ง เขาเขาปลูกพริก Carolina Reaper แล้วเขามีวิธีเก็บด้วยนะคะ แต่จำไม่ได้อ่ะ รู้สึกน้องเขาเอาด้ายร้อยเป็นพวงแล้วแขวนไว้หรือไงเนี่ยค่ะ แต่ถ้าจะเอาไปแขวนในอพาร์ตเมนต์มันไม่มี ไม่มีที่จะแขวน โห ดูสองลูกนี้ โอ้ย คิดว่าหลายคนที่ชมคลิปเนี้ย โดยเฉพาะคนที่ชอบ Ghost Pepper นะคะ จะต้องชอบแน่ๆเลยเนี่ย จะต้องชอบแน่ๆ เพราะว่ามัน มัน มันไม่ใช่น้อยๆนะคะ ว่าจะเก็บอย่าแยกเขาเลย เขาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวตอนออกไปเนี่ยจะถามเขาบอกว่า พริกที่เหลือในฟาร์มเนี่ย ทั้งหมดนั่นนะต้องลง ลง เอ่อ หลุมทำ ทำปุ๋ย ปุ๋ยหมักเหรอ จะถามเขาค่ะ แต่ดูดูแล้วไม่น่าเชื่อ ไม่น่าใช่ คิดว่าเขาจะต้องเก็บแหละ โอ้ โอ้โห สวยมาก แล้วมัน มันจะดูสวย มันจะเห็นชัด เพราะว่าพริกเม็ดใหญ่ค่ะ มัน มันจะไม่เหมือนพริก พริกของบ้านเรา พริกของบ้านเรา มัน มันยังมองไม่เห็นแดงเยอะแบบเนี้ย เพราะว่ามันเม็ดมันเล็ก โอ้ โอ้โห มันไม่รู้จะเอาเก็บไปฝากใครสิคะ พี่ที่เดินป่าด้วยกัน พี่เขาก็ไม่อยากได้ ดูสิเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย นิ่ม เอาไปปั่น เอาไปปั่น แล้วก็ทำเป็นซอสพริก เอาไว้กิน แต่ว่าลิ้นห้อยแน่ค่ะ มันเผ็ด โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้ย เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น ว้าว ทำไมมันเยอะแบบนี้ มองซ้ายมองขวา มองด้านหลังด้านหน้า มีแต่พริกห้อยสีส้มสีแดง โอ้ มัน มันสวยแบบเนี้ย นี่ตั้งใจมาทำคลิปนะคะ ถ้าหากถามว่ามาเก็บพริกเนี่ยมันคุ้มเหรอ มันไม่คุ้มหรอกค่ะ ค่า ค่าน้ำมันมันไม่คุ้ม แต่ว่ามันคุ้มทาง ทางความสุขไงคะ ที่ได้ความสุขทางใจเนี่ยคุ้มมากเลย โอ้ โอ้ เสียดายจังเลย มันมันมันเยอะมากๆ ไม่ใช่ว่าพูดเอาเองนะคะ มันเยอะจริงๆ ดูสิ แดง สีแดง สีส้ม สีเหลือง โอ้ย อืม เขาไม่เสียดายแล้วยังไงเนี่ย มันมันดกมากค่ะ ดูช่อเนี้ย ยิ่งเดินยิ่งเจอที่ดกๆ โอ้ โอ้ แล้วสวยมากอะ สวยยังกับไม่ใช่พริก สวยจริงๆ นี่แค่เดินล็อกเดียวนะคะ ไม่ใช่ไปเดิน ไม่ได้ไปเดินล็อกอื่น โอ้โห ดูต้นนี้ นี่ค่ะ ดูต้นนี้ เนี่ย เก็บไปแล้วก็เอาไปแขวนไว้ในโรงรถ คือห้อยหัวลงนะคะ เอาส่วนรากนะขึ้น แล้วก็แขวนเอาไว้เห็นในวิดีโอฝรั่ง พริกมันก็จะแห้งไม่เน่าค่ะ ที่ที่เขาเอาต้นพริกเขาไปแขวนไว้ในโรงรถน่ะ เขาถอนทั้งรากเลย อุ้ย ดูเนี่ย โอ้โห ทำไมมันดกอย่างนี้ ยิ่งเดินยิ่งเจอแต่ แต่ สวยๆ ใน ในลูกนี้ อ่า เก็บลูกนี้หน่อย แล้วเขาก็เก็บใส่ตะกร้านะคะ เหมือนเข่งอะ วางไว้ข้างหน้าค่ะ ตรง ตรง ตรงข้างหน้าค่ะ มันเป็นเหมือนร้านน่ะ คือคนที่เขาขี้เกียจเก็บ เขาก็ซื้อ ยก ยกเข่งไปอย่างนั้นน่ะ โอ้ อืม ดูสีพริกสิ สวยขนาดไหนค่ะ นึกว่า นึกว่ามันจะเยอะอยู่แค่ตรง ตรงจุดที่นั่งเมื่อกี้มันไม่ใช่ค่ะ เดินไปมันเหมือนกันหมดเลย มันดก จะพาเดินดูนะคะ โอ้ เม็ดเดียวนี้ใส่ส้มตำก็กินไม่ได้แล้วนะ มันเผ็ดมาก โอ้ ทำไมสวยแบบนี้ ไม่เคยเห็นจริงๆ ไม่เคยเจอ เดี๋ยวจะพาไปเดินล็อตนะ ล็อกนั้นค่ะ มันก็ต้อง แบบเดียวกันเนี่ยค่ะ โอ้โห อืม ดูสิ อืม สวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลย แต่แปลกใจตรงที่ทำไมไม่มีคนมาเก็บ ดูจากลักษณะแล้วมันไม่มีคนมาเก็บนะคะเนี่ย ทุก คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย โอ้โห มาเก็บแต่ละคนเนี่ย เป็นเข่ง จน จนมาถ่าย มาทำคลิปได้มาเล็มค่ะ ดูสิ ได้มาเล็มตามที่เขาที่เขาเก็บเหลือน่ะ แปลกใจมาก ต้นนี้สวยค่ะ ต้นนี้สีนี้หมดเลย เนี่ย มองไป คลิปนี้ขอ ขอเกินสิบห้านาทีนะคะ เพราะว่า เพราะว่าดูคนเดียวมัน มันไม่ถึงใจค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย แล้วเนี่ยจะเก็บก็เดี๋ยวทำคลิปเสร็จค่อยมาเก็บ มันไม่มีมีมือถือถุง โอ้โห ทำไมมันดกแบบนี้ ทำไมมันเยอะแบบนี้ คนเขาก็มาเก็บนะเนี่ยค่ะ หรือว่าเขาปลูกหลายรอบ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ โอ้ Ghost Pepper Ghost ที่แปลว่าผีนะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ใบยังสดๆอยู่ วางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้โห ใบยังเขียวอยู่แล้วดูสิ แล้วดูลูกเขาอะ เก็บเขาสักหน่อยเถอะ เม็ดอ่อนๆก็มี นู่นนะคะ สวยมาก เนี่ย สวยจริงๆ อันนี้ล่ะ เม็ดใหญ่ไหม โอ้ย เขาปลูกได้ดกจริงๆ ในนี่เม็ดใหญ่ไหม เม็ดใหญ่ โอ้ย ดกมาก ดก ดก เหมือนกับ เหมือนกับลูกกาแฟเลยค่ะ เหมือนกับลูกกาแฟลูกโกโก้เลย <laughs> ยัง ยังไม่เคยเห็นหรอกค่ะ ไอ้ผลโกโก้น่ะ ดูอันเนี้ยดูสิ แล้วดูเนี่ยค่ะ เน่าไปเลยเนี่ย นั่นน่ะค่ะ เน่าไปเลย อุ้ย ดูต้นนั้นน่ะที่ล้ม ปีนี้เขาปลูกได้ดกจริงๆดกจริงๆค่ะไม่เคยเห็น Ghost Pepper ดกขนาดนี้แม้กระทั่งใน Botanic Garden ที่เขาปลูกเขาดูแลอย่างดีค่ะ ก็ไม่ดกแบบนี้นะคะ โอ้โหดูต้นนั้นน่ะ โอ้ย อันนี้คือคนที่เขามาเก็บแล้วกินน้ำเสร็จก็ทิ้งมันตรงนี้เลย คงจำล็อกได้ค่ะว่า <laughs> นี่เดี๋ยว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 มองไปมองไปตรงนี้ค่ะเนี่ย ดกจริงๆ ไหนลูกนี้ ลูกยาวๆ มัน มันเยอะจนจนจนไม่รู้จะเก็บยังไง นี่ลูกใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่ <laughs> เนี่ยเก็บลูกใหญ่ๆ โอ้โห ว้า <laughs> อุ้ยเหยียบพริกนะเนี่ยดังโป๊ะโป๊ะน่ะคือเหยียบพริกค่ะ เดี๋ยว ข้ามไปข้ามไปตรงนั้น ว้ายแบบนี้ก็มี ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ไหนลองเก็บมาชิมสิลูกอ่อนๆเนี่ย อันนี้ไม่เผ็ด มันคือพริกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สีเหมือนกับ ลูกโทงเทงเลยไหนลองชิมข้างๆกันนี่สิ กัดครั้งแรกเนี่ยมันไม่เผ็ดค่ะ แต่พอ พอสักแป๊บหนึ่งมันจะเผ็ด ดูสิดูสี เขาน่าจะซื้อไปทำพริกนั้นนะคะพริกทอดน่ะเพราะเนื้อเนื้อพริกมัน พริกมัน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 โตดีดูสิไม่เหมือนพริกเลยมันสวยโอ้ยดูนี่ค่ะ ไหนลองชิมต้นนี้สิเผ็ดไหม โอ้ยโอ้ยหล่นค่ะมันหล่นเอาลูกเล็กๆนี่แหละชิม แปลก ทำไมมันไม่เผ็ดว้าย อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ว้าย ไหนเดินต้องชิม มันมันมันสวยจัง อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ หวาน โทษนะคะ ขอโทษจริงๆ ที่มีเสียงบ้วนน้ำลาย นี่ไม่เผ็ด แต่ทำไมมาอยู่ในแปลง Ghost Pepper มาอยู่ในแปลง Ghost Pepper ได้ไง ไหนลองดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้เผ็ดไหมเนี่ย อืม อ้าย ขออภัยขอโทษจริงๆ โอ้ยต้องขออภัยมากๆนะคะ ที่ต้องบ้วนน้ำลายให้ได้ยิน มันเผ็ดอะ อืม ทำไมเผ็ดแบบนี้เนี่ย มันเผ็ดมาก แล้วเมื่อกี้ไปกัดพริกต้นเล็กๆแล้วมันไม่เผ็ดนะคะ อืม เผ็ดมาก เฮ้ย โอ้โห เผ็ดมากเลยเนี่ย อืม อุ้ยไม่ไหว ขอกลับไป อืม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  มันเผ็ด ขอเก็บพริกนี้ มันเผ็ด มันเผ็ด อืมอืม อุ้ย อืม แสบปากเลย มันเผ็ด อุ้ย ขอโทษขออภัย ไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหว มันเผ็ดค่ะ เผ็ดมาก มันเผ็ดมากๆเลยอ่ะ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ อุ้ยมันเผ็ดอะ เผ็ดจริงๆ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่ แวะเข้ามาชม แล้วต้องขออภัยค่ะ ที่บ้วนน้ำลายให้ท่านผู้ชมได้ยิน ไปกัดมากเกินค่ะมันเผ็ด เผ็ดจนจนแสบริมฝีปากเลยค่ะ เผ็ดมากๆเลย ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ